สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันดีครับวันนี้วันที่ 14 มกราคมครับ 2567 ครับ เข้าปีใหม่มาแล้วได้ 14 วันพอดีครับ เมื่อวานก็เป็นวันเด็กเนาะครับเนาะ พาเด็กหน่อยไปเลาะเล่นนะอยู่ครับอยู่ในเมืองหมดละ วันนี้ก็มา เข้าสู่วิถีชนบทคือเก่าครับ การหาอยู่หากินครับ ต้นหน่วยสแกย่างหลายเลยครับ ต้นแก่ หน่วยมันเป็นพวงเป็นพวงเลยครับนี่ อย่างงามเลย มันเป็นจักๆเป็นเหลี่ยมๆอย่างดีเลย นี่ครับ เพิ่งเห็นไกลๆนี่แหละแต่ก่อนบ่เคยใส่ใจ มาเนี่ยมึงไกลๆตอนนี้ งามแฮง มันเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมเป็นพวงเป็นพวงนี่ครับ ต้นไหนบ่มีก็บ่มีเลยล่ะครับน่าจะเป็นต้นตัวผู้แล้วมั้ง อันนี้น่าจะเป็นต้นตัวเมีย สองต้นติดกันเลย หน่วยบางอย่างหลาย เดี๋ยวอยู่ริมกุดบอคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้มารีวิวเบิ่ง สวนบักพริกของพ่อครับ ก็ เพิ่นมาเตรียม ตั้งเตา สิเผาถ่านนะครับมาเลยหาเลื่อยไม้ซอยเพิ่น ก็เฮ็ดนำกันนั่นแหละแต่ว่ามีเวลาก็มาซอยเพิ่น เนี่ยเพิ่นเฮ็ดบักพริกครับทุกปีแล้วครับหน้าหนาว มีนาไอ้ มกรากุมภามีนาครับเนี่ยช่วงเนี้ยเนี่ย มองที่ขุดขี้กระเดือนไปใส่เบ็ดนั่นแหละ เนี่ยต้นบักพริกเพิ่นกำลังขึ้นอย่างงาม บัดหญ้าซุมนี้ก็ได้เกี่ยวไปให้งัวนำเลยครับเนี่ย บ่ทันได้ลกถิ่มเลยครับเพราะต้อง ลกเป็นบางช่วงบางหม่องก็จงไว้แล้วก็เกี่ยวไปให้งัว แต่ว่าปีนี้บ่ค่อยงามปานใดปีกายน่ะงามครับปีกายที่ผมเอาคลิปแรกลงเลยในช่องนะครับ แต่ก็บ่ได้เว้ามีหยังอะถ่ายให้เบิ่งซื่อๆครับบรรยากาศ นี่ครับ ตัวนี้ถือว่าเพิ่นปลูกมัน บ่ทันได้ปานใดครับ บ่ทันได้ขึ้นงามปานใดแต่ก็เป็นหน่วยล่ะ หรือว่าพริกคนละพันธุ์ละมั้งมันเป็นพันธุ์เตี้ย เพิ่นเก็บหน่วยมันไว้แต่ของปีกายนั่นแหละครับ เนี่ยก็มีห้อยเพิ่นเฮ็ดกับประกอบอาหารกินหาหว่านแหหาจับปูจับปลานั่นแหละครับมากิน เขาเจ้าเพิ่นบ่ค่อยได้เข้าไปในบ้านแล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นนอนอยู่แต่นี่ นานนี้เพิ่นจะนอนอยู่แถวนี้แหละครับนี่มันกันไผ่หญ้าของเพิ่นครับนี่ วิถีของเพิ่นนั่นแหละ ตามผู้เฒ่าเนาะ นี่ครับไผ่หญ้าครับ ปกติเบิดแล้วได้ครับนี่ปีนี้คือจังเหลือหลายแถวนี้เขาบ่ทันมาเอาบ่ เขาเจ้าสั่งนี่ เทื่อละ100 200เลยครับรถปิกอัพมาขนเอาไปเบิดเลยครับนี่ นี่ก็หญ้าแฝกที่เพิ่นเกี่ยวมาไว้ครับนี่ อยู่ทางหน้าท่ามันล่ะครับเพิ่นก็ไปหาเกี่ยวมามื้อละมัด2มัด3มัดของเพิ่น นี่ครับ ไผ่ละ20 บาทมั้งครับซุมื้อแต่กี้มันเป็นไผ่ละ15เดี๋ยวนี้ขึ้นแล้วครับเนี่ย เป็นไผ่หญ้าแฝกเด้อครับนี่ มันขายไผ่ละ20 บาทครับ ตอนนี้เหลืออยู่น่าจะบ่ทันมีคนจองครับ คิดว่ามันจึงเหลือ นี่เป็นร้อยพุ่นแล้วครับนี่ เหลือเป็นร้อยพุ่นเลยครับนี่ เนี่ย ประมาณ 100 200พุ่นละครับนี่ เกือบประมาณพุ่นละ นับบ่ได้คือกัน น่าจะหลายอยู่นั่น หญ้าก็เหลืออีกเป็นกองเลยครับ ปีกายที่ว่าไฟไหม้ทุ่งนั่นช่วงเดือนเมษาเนาะ เขาเกี่ยวข้าวนาปังแล้ว เนี่ยช่วงนี้แหละครับนี่ งานนี่แหละ เป็นหยังจั่งเพิ่นย้าน เพราะว่าเพิ่นย้านมันมาไหม้เฮือนนี่ครับนี่ มันมาเลียกกบักขามต้นนี้ครับนี่ ไหม้เข้ามาฮอดนี่เลยครับ ฮอดนี่เลย คันมันมาฮอดหญ้านะบ่เหลือดอกครับ เพราะว่ากองหญ้าอยู่นำจั่งซี้เนาะ มันสิเหลือหยังได เป็นหม่องไอ้เชื้อเพลิงมาอย่างดีแล้ว นี่ครับ มาเลียกกขามนี่ เลีย ตะกี้แท็งก์น้ำตัวนี้อยู่คอกงัว เพิ่งเอามา เนี่ยเลียต้นมะขามตายไปครึ่งหนึ่งนะครับ มันก็เลียเข้ามานี่ครับนี่ เลียเข้ามาในไม้ตัวนี้ หากมันบ่ไหม้ครับ ไม้ชายคานี่ ไม้แปนี่ บ่ไหม้ เนี่ย ท่อ PVC ห้อยอยู่นี่ครับนี่ งอเลยครับ เห็นบ่ เนี่ย แล้วก็ต้นนี้นะครับ อันหนึ่งนี่งอเลย มันถืกความร้อนลวกครับ เนี่ย ของที่ห้อยอยู่ในบริเวณนี้เหี่ยวหมดเลย ถ้าเป็นพลาสติกครับ แล้วก็มีดางกุ้งของพ่อเนาะ กองอยู่นี่เนาะครับนี่ เนี่ย กองอยู่นี่แหละครับนี่ นี่ขี้ไม้นี่ครับ นี่ เนี่ย ขี้ไม้ของไม้ไผ่ที่เพิ่นเฮ็ดสักดางกุ้งนะครับเนี่ย มันหลงเหลืออยู่นี่ ไหม้นี่แหละครับ ปีกายนี่เข้ามาฮอดนี่แล้วนี่ ที่เคยลงว่าเกือบวอดทั้งหลังนะ ตอนนั้นก็เฮ็ดคลิปใหม่ๆครับ บ่ทันได้อธิบาย บ่ทันได้เว้านะครับ แล้วก็มีป่าบักพริกหม่องนี้ก็ถืกเลียครับนี่ ถืกไฟเลีย ไฟลวกเอาครับนี่ ลวกเข้ามาฮอดห้องน้ำเลยครับ ฮอดแถวนี้แล้วนี่ ไผ่แยงเขียวเพิ่นเอาไว้เนาะ มันก็หดเบิดเลยครับ แถวๆนี้แหละ หดเบิดเลย นี่ก็เป็นน้ำเก่าครับ มีเป็นกันน้ำเก่าปี 65 กันน้ำยังเหลือให้เห็นร่องรอยอยู่ครับ ดีนะปี 66 บ่ท่วมซ้ำอีก เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งหม่องเผาถ่านครับ หม่องตั้งเตา ต้องหม่องเฮ็ดเตาเผา ทางพุ้นก็รถแมคโครก็ถมไร่ถมนาอยู่ครับทางพุ้น นาตรงนี้มันโล่งๆ เขาถมมาเบิดแล้วครับ มันเฮ็ดบ่ได้ผลเขาก็ขี้คร้านถ่าจั่งซี้นะ เวลาน้ำบ่ลดง่ายจั่งซี้แหมครับ มันสิเฮ็ดนาปังก็ต้องรอ เขาก็เอาดินมาถมครับ จกหม่องสูงๆ ลงมาถมให้มันเสมอกัน พุ้น ตรงแมคโครอยู่พุ้นครับ อยู่ไกลๆ เลยอันกุดบ่อไปนิดนึง บรรยากาศคอกงัวคือเก่าล่ะครับ แต่ว่าเปลี่ยนแปลงหลายอยู่ บ่ได้มารีวิว 2 อาทิตย์ละ น้ำก็ลดลงเรื่อยๆ ครับ คนสูบซุมื้อ นี่ครับ เป็นเตาอบแบบโอบดินนะครับ เดี๋ยวก็เอาเฟืองมาโปะครับ ตอนนี้ผมก็สิท่อนฟืนซุมนี้ครับ ตัดท่อนตัดท่อนน้อยๆ ครับ เหน็บให้มันเป็นบ่มีช่องว่าง ให้มันเต็มที่หลายที่สุดนะครับ นี่เพิ่นก็เรียงของเพิ่นไว้แล้ว แต่อาทิตย์ที่แล้วพุ้นล่ะครับ บ่ได้มาเบิ่งนำเพิ่น อาทิตย์ที่แล้วก็ไปไถนา ก็เลยบ่ได้มาเบิ่ง อันนี้เตาเหล็กที่ผมเอามาเผาก่อนหน้านั้นครับ มันรั่วนี่ครับ ปล่องบักใหญ่ นี่ครับ ก็เลยเซา เพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวสิเฮ็ดเตาตัวนี้เอาเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ใช้ตัวนี้เอา เดี๋ยวก็หาเลื่อยไม้น้อยๆ แหน่ๆ มาเหน็บลงในรูครับ เหน็บในช่องรูช่องหยังให้มันเต็มให้เบิดเลยครับ บ่ให้มันหลุ คันสมมุติว่ามันไหม้แม่นบ่ พื้นที่ว่างมันจะเกิดขึ้นนะครับบัดนี้ เกิดขึ้นปุ๊บบัดนี้ โครงสร้างของดินที่เราเฮ็ดไว้มีโอกาสบุบลงนะครับ บุบแล้วก็เป็นขี้เถ้าแล้วก็บ่ได้หยังเลยครับ ก็พยายามให้มันแน่นที่สุดนะครับ ให้มันแน่นจนแบบ ให้มันมีจุดที่มันจะพยุงดินไว้อะ บ่ให้มันหดโตลง เวลามันเผาแล้วนะครับ เวลามันเป็นถ่านแล้วนะ แต่ว่าต้องโอบดินหนาๆ ไว้เรื่อยๆ ครับ มื้อนี้ก็ช่วงบ่ายพุ้นล่ะครับ สิได้ไปไถนาของยายอยู่ทามครับ แล้วสิไปรีวิวเบิ่งข้าวนาทามให้เบิ่งนำครับ มันถอกออกหลายส่ำใดแล้วครับ พ่อลาวว่าใส่ปุ๋ยบ่พอ มันบ่ถอกเสมอกัน มันบ่ถอกแบบบ่เต็มที่นะครับ เพราะว่าใส่ปุ๋ยแบบบ่เต็ม คือจั่งนาปี นาปีมันมีน้ำตลอด มันใส่ปุ๋ยน้อยมันก็ถอก แต่ว่าถ้าเป็นนาปังนี่เขาว่าให้เร่งปุ๋ยแบบสองเท่าล่ะครับ บ่แม่นว่าใส่คือนาปี เพราะเพิ่งกำลังเฮ็ดแบบเต็มที่ที่ปีนี้ปีที่สองเนาะ ปีที่แล้วก็เฮ็ดอยู่ แต่ว่าน้ำบ่พอ ก็เกี่ยวได้ครึ่งเดียว ปีนี้ได้เต็มอยู่ดอก แต่ว่าบ่ทันฮู้ว่าถอกหลายถอกน้อย เดี๋ยวจะไปรีวิวให้เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งอยู่ครับ ก็ว่าอาทิตย์เสาร์ที่แล้วก็ไปไถนาดงเนาะ ตัวนี้ก็สิไปไถนาทามครับ เมื่อวานก็วันเด็กก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังครับ พาเด็กน้อยไปหาเฮ็ดเล่นหาหัวอยู่ในเมืองพุ้นครับ นี่แหละครับ วิถีชาวบ้านแถวนี้ครับ ส่วนมากก็อยู่จั่งซี้แหละ เพิ่นก็ใส่ลอบอยู่ เพิ่นว่ามันบ่ค่อยเข้า 3 มื้อแล้วแหละ เพิ่นบ่ได้ยาม นี่แหละ ในฝั่งกุดนี่แหละครับ ฝั่งกุดบ่อนี่แหละ ตัวหนองฮูนี่กู้มาเบิดแล้วครับ เพราะว่าน้ำมันบกลงเร็วแฮง บัดคันจ่งไว้นะครับ พวกหว่านแหเอาไปเบิด ลักไปเบิดครับ เขารื้อออกแล้วเขาก็เอาไปนำ ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวผมเลื่อยไม้ต่อครับนั่น กำลังเลื่อยได้ประมาณ 6-7 ท่อนนี่แหละครับ ก็เลยมารีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ เหลืออีกกองหนึ่งนี่ครับนี่ จะเลื่อยให้เบิดเลยครับในกองนี่ เลื่อยเป็นท่อนสั้นๆ ประมาณจักคืบกว่าๆ นี่ครับ ให้เบิดแล้วก็เอายัดใส่ในบริเวณว่างๆ นำหมู่นี้ให้มันเบิดครับ ก็สิได้กลับไปกินข้าวแล้วก็สิเอารถออกไปไถแล้วครับทีนี้ มันช่วงโอบ ช่วงโอบนี่เพิ่นได้ลงแรงกันกับเขาเจ้าที่เคยมาหากินปลานำกันนะครับ กินปลาอยู่นำเถียงนาน้อยนี่แหละครับ ก็บอกกันนี่แหละ ประมาณว่าบอกกล่าวกันว่าให้มาโบกดินซอยเนี่ยนะ ประมาณนี้นะครับ โบกดิน โบกอันเตานี่ซอยกัน ก็ได้ประมาณสามสี่คนนี่แหละครับ ก็เพิ่นสิเฮ็ดหยังกินกันก็บ่ฮู้ เบิ่ง ผมอาจจะได้ไปไถนา บ่ได้มาเบิ่งดอกครับ แต่สิซอยเพิ่นอยู่เรื่องนี้แหละ เรื่องตัดฟืนตัดหยังนี่แหละ ครับ ส่ำนี้แหละครับ คลิปนี้ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าอีกครับพี่น้อง สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ที่ติดตามเบิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้นำเนี่ย เป็นกำลังใจให้นะครับ สวัสดีครับ